สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา บอกกล่าวนะครับ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับของ fiber optic นะครับ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า <coughs> Fttx นะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า ตอนที่ช่างเข้ามาติดตั้งนะครับ เขาจะออกไปข้างนอก นะครับ ไปเพื่อทำการต่อสายนะครับ แล้วทีเนี้ยไอสายที่สายสีดำที่ดึงจากบ้านบ้านที่จากเราเตอร์นะครับ ไปหาตัวข้างนอกเขาดึงไปหาตัวอะไรกันนะครับเขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมี คำเฉลยให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่าเขา ดึงไปหาตัวอะไรกันนะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับก็เขาจะเรียกว่าเป็นสปิต splitter นะครับผม splitter เป็นตัวแยกสัญญาณของแสงนะครับ อันนี้ก็ ประมาณว่าเป็นแสงแล้วกันนะครับผมเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ทีนี้ตัว splitter เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ผมเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ splitter นะครับ ตัวนี้จะยาวม้วนๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เส้นสีเหลืองนะครับ จะมีเส้นสีเหลืองอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมม้วนให้ดูนะ เส้นสีเหลืองเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีเหลืองเส้นนี้นะครับ จะเป็นชุดที่รับมาจากตัว พอร์ต GPON อีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นเส้นหลัก จะเป็น power หลักมานะครับ จะเป็นเข้าหนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งก็คือเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหมครับ มีอยู่แค่สี่ pin ก็ได้นะครับ เรียกว่า pin ก็ได้นะครับสี่ pin นะครับ อันนี้เข้าชุดนี้จะเป็นเข้าหนึ่งออกสี่นะครับ ก็คือ power จะเข้าทางนี้นะครับอ่าคู่สายจะเข้าทางนี้หนึ่งนะครับ แล้วจะออกตรงเนี้ยไปสี่ หรือบางอันก็จะเป็นหนึ่งต่อแปดนะครับหนึ่งต่อแปดก็อันนี้นะครับ <coughs> มันจะเป็นแปดพอร์ตนะครับ เนี่ยมันจะลุกลังนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันมีทั้งหมดแปดพอร์ตถามว่ามันมียังไงนะครับ เนี่ยที่จริงมันมีตัวเลขอยู่นะครับ มันมีมันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขนิดๆหน่อยๆนะอาจจะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่จะบอกว่าอ่าของคนนี้ใช้ อ่า pin นี้นะครับ ของคนนี้ใช้ pin นี้ pin นี้ pin นี้มันก็จะไม่มั่วกันนะว่า เราจะ ติดตั้งโดยให้มันตรงกับที่เขาจ่ายงานมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งต่อแปดนะครับ splitter หนึ่งต่อแปด ถามว่าทำไมตัวนี้หนึ่งต่อสี่นะครับ ตัวนี้หนึ่งต่อสี่และตัวนี้หนึ่งต่อแปด การใช้งานขึ้นอยู่การออกแบบของทาง engineer นะครับว่าเขาต้องการให้ตัวที่เป็นกระจายสายนะครับ จะให้เป็นหนึ่งต่อสิบหกไหมก็คือจะรองรับ ตัวลูกค้าได้ประมาณ สิบหก ลายนะครับ หรือถ้าเป็น หนึ่งต่อแปด นะครับ ตัว เอาง่ายๆก็บางที่ถ้าเป็น หนึ่งต่อแปด ตัวตัวแม่นะครับ ตัวแม่ที่เป็นตัวตัวตัวหลักนะครับ ตัว main ตัว main เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งต่อแปด แล้วทีนี้ หนึ่งต่อแปด ให้แปด port นะครับแปด แปด port มันก็ต้องเป็น มันก็ต้องเป็นตัวลูกตาม splitter ต่างๆครับตามที่อยู่บนเสาไฟฟ้านะครับ เป็นกล่องดำๆมันก็จะเป็น หนึ่งต่อแปด เหมือนกัน ก็แปด แปด แปดคูณแปดก็เป็น หกสิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเป็น main นะครับ ตัวนี้ main นะตัวนี้เนี่ยก็จะเขาจะทำเป็น main ด้วยได้นะครับ มันจะเป็น หนึ่งต่อสี่ นะครับ หนึ่งต่อสี่ อ่าก็คือเข้าหนึ่งออกสี่นะครับ ทีนี้มันก็ต้องไปต่อกับตัวหกไอ้สิบหก port สิบหก port คูณหก สี่ไปดูครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่มั่นใจ สิบ สิบหกคูณสี่มันก็จะได้หกสิบสี่ port ก็คือได้อ่าสามารถที่จะบริการให้ลูกค้าได้ถึง หกสิบสี่ รายในตัว GPON ตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือพยายามจะพูดให้เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงมันเป็น ถึงเป็นหนึ่งต่อสี่หรือว่าหนึ่งต่อแปดหรือว่าหนึ่งต่อสิบหกนะครับ ก็ลักษณะก็การใช้งานก็ แล้วแต่การออกแบบนะครับว่าถ้าบริเวณนั้นชุมชนหนาแน่นนะครับ คนเยอะก็จะเป็น หนึ่งต่อสิบหก ไปนะครับ ตัวนั้นก็จะรองรับ ลูกค้าได้ สิบหก ท่านนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ วิธีการกระจายแสงของมันนะครับ นี่ผมมีผมให้ลองนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องวัด สายเส้นใยแก้วนำแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ ที อาร์ นะครับ มันไว้สำหรับ ไว้ยิงหาระยะจุดขาดนะครับของไฟเบอร์ออปติกนะครับ แล้วทีนี้มันก็เป็นเครื่องมือในการค้นหาว่าสายของลูกค้าเส้นไหนนะครับ สายที่เราต้องการไปซ่อมมาให้มันถูกนะครับ ก็คือเวลามันขาด มันจะมีการส่องแสงนะครับ สีแดงที่ผมจะนำเสนอไปนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะให้เห็นนะครับว่า เวลา ที่ splitter มันทำงานนะ มันทำงานแยกแสงกันยังไงนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมปล่อยแสงสีแดงมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมปล่อยแสงจากสีแดงจากตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อืม นี่แสงอุลตราไวโอเลตโอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าเนี่ยครับผมเสียบไปแล้วนะครับ นี่ครับแสงสีแดงนะครับ ก็ เนี่ยมันจะเอา power ทุกอย่างมันก็จะเอามาที่ ตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยไอเนี้ยหนึ่งไอตัวเนี้ยก็จะทำเป็น main หนึ่งต่อสี่นะจะทำเป็น main นะครับ ก็คือสามารถที่จะ กระจายให้กับตัว splitter หนึ่งต่อสิบหกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอ่ามันจะคูณเป็น หกสิบสี่ port เท่าๆกันทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยทั้งสี่ port เนี้ยก็จะไป ขยายให้กับ splitter แบบนี้ครับ แต่มันเป็น สิบหก pin เหมือนกัน ทีนี้ก็จะส่งไปให้ทาง เราเตอร์บ้านลูกค้าแทนนะครับ นี่นะครับหนึ่งต่อสี่นะครับ นี่ก็เรียกว่า splitter นะครับหนึ่งต่อสี่ทีนี้ผมจะลองเสียบนะครับ สาย หนึ่งต่อแปดนะครับ power มันก็จะส่งมานะครับ ทุก pin ต้องไฟต้องออกนะครับ ถ้าแสง pin ไหนไม่ออกแปลว่า pin แสง port นั้นนะครับ ก็คือตัว port นั้นก็อาจจะเสียนะครับ ก็อาจจะต้องทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถอดที่นี่อีกทีนะครับเพราะมันจะยุ่งๆนิดนึง ทีนี้ผมจะเสียบนะครับ เดี๋ยวขอแกะอีกทีนึงนะครับ มันจะม้วนๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบนะแสงสีแดงนะครับ ลองดูนะ นี่นะครับเหตุผลที่มันกระจายสัญญาณนะครับ นี่ครับทุก port มันก็ต้องออกเป็นแสงเนี่ยครับ พอดีตัวนี้ไม่มีหัวจุกนะครับ ก็ผมจะเก็บไว้นะครับ จะสังเกตนะครับ บางบางอาจจะไม่รู้ว่าเป็นที่กล้องอาจจะเป็นที่กล้องนะครับ ก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นอ่าหนึ่งต่อแปดเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับว่าตัวนี้มันจะเขียนว่าอะไรนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะบอกว่าหนึ่งต่อแปดนะเลขหนึ่งแล้วก็แปดนะครับ ก็คือสัญญาณเข้าหนึ่งนะครับ จะส่งไปให้ปลายทางอีกแปด port เนี่ยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องวัด โอ ที อาร์ เครื่องยิงไฟเบอร์ออปติกนะครับ ก็สามารถที่จะรับส่ง power ได้นะครับ แล้วก็ส่งสีแดงได้ ที่จริงมันทำงานได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ด้วยปัจจัยหลักที่ว่าเราเราซ่อมแค่ เราใช้งานแค่ไม่กี่อย่างนะครับในการซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าอ่าที่ช่างเข้าไปติดตั้งนะครับ เสียบเข้าตัวที่กล่องดำๆมาข้างบนอ่ะ ข้างในจริงๆมันมีอยู่แค่นี้ แต่จริงๆข้างในจะสั้นกว่านี้นะครับ ที่จริงถ้าเครื่องที่มามันจะสั้นกว่านี้ แต่ถ้ามีเหตุการณ์ซ่อมก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ที่ตัวนั้นแทนนะครับ เพื่อเป็นการนะครับลดเวลาในการลูกค้าเหตุเสียก็ดึงออกมาแล้วครับ ถ้ามันสามารถที่จะซ่อมถอดออกมาซ่อมได้ก็เอามาซ่อมนะครับ แต่ว่าพยายามที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อนอันนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการเข้าใจแล้วนะครับว่าบางคนอาจจะไม่ไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยจะเอามาให้ดูครับว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ก็หากมีใครสงสัยอะไรนะครับ ก็ลองอ่าอ่าสอบถามกันมาดูนะครับ ถ้าตัวไหนที่ผมสามารถที่จะตอบได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ แต่ในที่บางอย่างผมอาจจะไม่สามารถตอบได้นะเพราะว่าความรู้ผมไม่ถึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ